สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมาดามสกุณาใน Thai Overseas Channel ค่ะ ดูนี่ค่ะทุกคนเรียงเป็นตับๆเลยนะคะ วันนี้ จะมาขายของ <laughs> แต่ว่าไม่ได้ขายให้ท่านผู้ชมเด้อค่ะเด้อ วันนี้เราจะเอา สิ่งเหล่านี้ไปขายค่ะ วันนี้เราจะเดินทางไปที่ Club for Cash แล้วมาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่ แต่ก่อนจะไปมาดูกันก่อนว่าเรามีอะไรบ้างทุกคน เอ่อ วันนี้นะคะก็คือเป็นถุง Golf เก่าๆ คือมันก็ไม่ได้เก่าขนาดนั้นเนาะ อย่างอันเนี้ยค่ะ สภาพคือยังกริบอยู่เลยนะคะ Stay dry อันนี้เป็น waterproof ของ Titleist เนาะ ยังดีอยู่เลย อันนี้ใช้แค่ two years ไหม สอง ปีหรือว่าปีกว่าๆนี้แหละค่ะทุกคนอาจจะไม่ถึง สอง ปีด้วยซ้ำ แล้วก็ waterproof ยังแบบกริบอยู่เลย แต่เนื่องจากว่าเราดันไปซื้อ คือมันใหญ่ มันใหญ่เวลาเราเดินทางอะค่ะ มันก็เลย ค่อนข้างที่จะเยอะไปนิดนึง คือเหมือนกับว่าเป็น trolley เป็น cart bag กันนะคะ ก็คือ ซึ่งดีมาก ถ้าฝนตกนี่คือแบบแล้วจุแบบ pocket แบบเยอะมากนะคะ อ่ะ แล้วก็อันนี้คือของ Mizuno Mizuno ตัวนี้เป็นของมาดามเองนะคะ ก็ซื้อใช้ตอนนั้น แต่ว่ามันไม่ waterproof พอไม่ waterproof เนี่ยเราก็เลยแบบ เฮ้ยเดี๋ยวต้องหานู้น เป็นที่รู้กัน เอ่อสกอตแลนด์เนาะ บางทีจู่ๆฝนก็ตกลงมาอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ เอ่อมีอยู่ครั้งหนึ่งก็ลืมเอา waterproof เอาลืมเอา cover ไปเปียกซกๆเลย ก็เลยเออ นั่นแหละได้อันใหม่ แล้วก็อันนี้ อันนี้คือนาน อันนี้ก็ waterproof แต่ว่าอันนี้คือนานสุดเนาะ อันนี้ซื้อที่ Carnoustie yes นี่ยังมี Carnoustie โลโก้อยู่เลยซื้อที่ Carnoustie นะคะ ยังดีอยู่เลยอ่ะ ของ เอช ทู โอ เอ่อ Sun Mountain เออ แต่ว่าเป็น waterproof เหมือนกัน อันนี้คือใช้จริงใช้นานนะคะ H H อะไรนะ เอช ทู No ไม่ใช่ เอช ทู โอ เอช ทู โอ น้ำ เอช ทู No นะคะของ Sun Mountain คนอันเนี้ยของ Motor Caddy อันนี้ก็คือใช้นานมากเหมือนกันนะคะ อันนี้ใช้ประมาณ สี่ ปี ซึ่งซึ่งอันเนี้ยคือมาดามก็ carry ไปทั่วเลย มันดีมากก็เลยนั่นแหละ Motor Caddy อันใหม่ที่ซื้อก็คือเหมือนเดิมเลย <laughs> เหมือนเดิมเลยค่ะ เพียงแต่ว่าอันนี้คือแบบว่ามันใช้นานแล้วเนาะ แล้วพอดีว่าตอนนั้นได้ได้ voucher มา แล้วรวมกับว่าที่ไปแข่งอะค่ะ ที่ไปสนามดีไซน์อะเขาลดราคา ก็เลยใช้ voucher ซื้ออันใหม่ <laughs> อันเก่าก็เลยเนี่ยแหละจะเอาไปขาย <laughs> อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรเป็น carry bag ได้ด้วยนะคะ เป็น stand bag ได้ แล้วก็ของ Motor Caddy อ่ะมันดีที่ว่ามันมีปุ่มข้างล่าง แล้วก็ใส่ปุ๊บมันล็อกเลยดีมากนะคะ แล้วก็อันเนี้ยเอามาเปิดข้างในกันพูดซะเยอะเลยอุ้ยขายกระเป๋ายังกับขายเองนะ ยังกับขายของออนไลน์เลยค่ะถ้าดาทุกดูนี่ค่ะ นี่ค่ะสิ่งที่เราจะเอาไปขายนั่นก็คือ เอ่อ iron นะคะ iron จะมี สอง เซตก็คือเซตของคุณชายก็คือ Mizuno เก้า สอง ห้า เออไม่ใช่ Mizuno สอง สอง <laughs> ของคุณชายจะเป็น Mizuno ทู ทู ไฟว์ นะคะ How many years old สามปีค่ะ สาม ปีดูยังไม่ค่อยมีรอยเลย เพราะว่านางไม่ค่อยได้ใช้ไง นี่ไง อ่ะ ให้ดูตรงนี้ นางไม่ค่อยได้ใช้ไงคะทุกคน เพราะนางทำงาน นาง นางก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเยอะเหมือนมาดามเนาะ อย่างดีอยู่เลยทุกคน แต่ว่าคือนางมีความรู้สึกว่ามันหนักเกินไปสำหรับนางแล้วนะคะ นางก็เลยเปลี่ยนตอนนี้อย่างที่ให้ดูว่าเปลี่ยนเป็น Sixen เนาะ แล้วก็เนี่ยตั้งแต่ pitching wedge ถึง five iron นะคะ ของนางหนึ่งเซต แล้วก็ของมาดาม แต่ของมาดามอ่ะเจ็ดปีแล้วไหม <laughs> ของมาดามเจ็ดปีแล้วนะคะ แต่ก็คือเอ่ออันนี้ seven iron เหมือนกัน ของมาดาม Callaway Apex Pro นะคะ Callaway Apex Pro นี่ค่ะ นี่คือของมาดามเนาะ Callaway Apex Pro เจ็ดปี <laughs> เจ็ดปีค่ะ
หก
เจ็ด
หกปี
ก็หกปีหก
หก อันนี้สิบเก้า
almost seven ไหม อ๋อ อันนี้ Callaway Apex Pro อ่าสิบเก้า
สิบเก้า
ก็คือหกปี
อืม
หกปีเนาะ แล้วก็ต
อืมั
วใหม่ก็ดูไปแล้วเนาะ Mizuno บอกเลยเดี๋ยวค่อยมารีวิวหลังการใช้งานค่ะ ดีเวอร์ <laughs> เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะคะ เอาของมาดามก็มีตั้งแต่ pitching wedge ถึง five iron เหมือนกัน และนอกจากนั้นค่ะทุกคน นอกจากกระปุกกระปิกตรงนี้แล้วก็จะมีนี่ค่ะ พัตเตอร์ของคุณชายนะคะ ตัวนี้เป็นพัตเตอร์ของ Scotty Cameron นะคะ นี่ ใครอยากซื้อกดเลยตอนนี้ แคปเลยค่ะ แคป แคป <laughs> ใครอยากซื้อตอนนี้
อันนี้สิบสิบปีกว่า
อันนี้ อันนี้เป็นสิบปีกว่าแล้วนะคะ นางว่า นางบอกว่าประมาณสิบปีได้แล้วนะคะ แคปเลยค่ะ ใครจะซื้อตัวไหนจองตัวไหนแคปเลยนะคะ นอกจากนั้นของมาดามก็จะมี เพราะว่าอาพอมาดามซื้อ Mizuno มานะคะ ปรากฏว่ามีปัญหาเรื่องอาระยะก็คือเนื่องจากว่าระยะมันเพิ่มขึ้น มาดามก็เลยซื้อตัว wedges อันใหม่นะคะ ก็คือมาดามเก็บตัว หกสิบ ไว้ หกสิบ ดีกรี มาดามเก็บไว้เพราะว่ามาดามใช้เยอะนะคะ หกสิบ ดีกรี ก็เลยนี่แหละตัว ห้าสิบหก กับ ห้าสิบสอง Callaway ของมาดามนะคะ จอรอ จอรอ Callaway ของมาดาม อ่า ห้าสิบหก แล้วก็ ห้าสิบสอง นะคะ อันนี้เดี๋ยวเอาไปขายด้วย และนอกจากนั้นก็มีของคุณชาย โอ๊ย ของคุณชายเยอะมาก ตัว wedge ของคุณชายนะคะ มี มีอะไร มี Mizuno ที ยี่สิบสี่ นะคะ อันนี้คลาสสิกเลย ชอบ มาดามชอบนะสีนี้นะ
ห้าสิบดีกรี
อ่าห้าสิบ ดีกรี แล้วก็มี Ping ห้าสิบ ดีกรีด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็มีอะไรอีก อันของนางแบบหลากหลายยี่ห้อมาก
สาม
อัน นี้อะไร
same thing same thing
Ping ด้วยเหรอ Ping ห้าสิบแปด นะคะแล้วก็
ping
Ping ห้าสิบสี่
อืม
โอ้โห ของนางมีทั้งหมด สี่ ตัวเวชนะคะ มี มี สี่ ตัวของมาดาม สอง ตัว เออ แล้วมีอะไร โอ้ นี่ มีอีก มีอีก แคปค่ะ แคป <laughs> ใครสนใจตัวไหน capture ไปเลยค่ะ ราคาเป็นกันเองนะคะ และนี่ค่ะ มีอะไรอีก อันนี้มีทั้งของคุณชายและของมาดาม อันนี้ของผู้ชายเป็นอ่าซิมซิมทูนะคะ ไม้อะไรไม้สามเหรอ ไม้สามซิมทูนี่ค่ะ ยังใช้ดีอยู่เลยทุกคน นางก็ชอบมากนะ แต่ว่านางได้คอบราเนาะ นางใช้คอบราตอนเนี้ยมันก็เลยแบบว่า เออ อันนี้วางอยู่ในบ้านมันรกรุงรังทุกคนก็เลยแบบว่า เออ เอาไปขายไหนๆก็จะไปจะไปทำธุระที่เอดินเบิร์กอยู่แล้วนะคะอีดินเบิร์ก <laughs> ไปทำธุระอยู่แล้วก็เลยเอาไปด้วย อันนี้ซิมซิมแม็กซิมซิมทูของมาดาม เออ ใช่ ถ้า grip แบบนี้เป็นของมาดาม underside grip นะคะ อันนี้ของมาดามตัวนี้ก็ใช้ดีมากเลยนะที่จริงอะแต่ว่ามาดามได้ตัวใหม่แล้ว หาเรื่องเนาะ อันนี้ซิมทูอันนี้ของคุณชาย อันนี้เป็นซิมเอ่อ Rescue เนาะ Hybrid นะคะ พวกซิมนี่ก็คือของ TaylorMade นะคะทุกคน อันนี้ซิมทูอันนี้นางก็ชอบนะ แต่นางก็ได้ตัวใหม่เหมือนกัน งง <laughs> งง <laughs> หมดแล้วค่ะ นี่แหละ เอาใครชอบตัวไหน capture เลยค่ะ เดี๋ยวจัดส่งให้ถึงบ้านพูดเล่น <laughs> นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาทั้งหมดเนี่ยใส่ในรถแล้วไปดูว่าทั้งหมดนี้เราจะได้เงินกลับบ้านมากี่บาทไปค่ะ ไปเจอกันที่ Club for Cash ค่ะ เอ้ย อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เด้อ เดี๋ยวจะมารีวิวมิซูโน่ให้ฟัง ทีหลังวิดีโอถัดไป ไปค่ะ ไป
ถึงแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่ Club for Cash เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่าในนี้มีแบบว่าสากกระเบือยันเรือรบ เอ้ยไม่ใช่ มีแต่ อุปกรณ์ Golf นะคะ มีทั้งหัวไม้ iron และนี่ก็เป็นส่วนของ Accessory ค่ะ พวกปลอกไม้เอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ ทีเอ่ยหมวกเอ่ยผ้าเอ่ยนะคะ จะดูอะไรล่ะนี่ แล้วก็มีแปลกๆแบบนี้บอกเลยราคาเป็นกันเองมากค่ะทุกคน จริงๆแล้วมาดามเคยได้รองเท้าจากที่นี่ประมาณว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากราคาเต็มเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งคุ้มกับคุ้มค่ะ ที่นี่ Club for Cash เขามีทั้งรับซื้อแล้วก็ขายต่อนะคะ มีรุ่นตั้งแต่สมัยพระเจ้าเหายันจนรุ่นปัจจุบันทั้งใหม่ทั้งเก่าอย่างที่บอก ตรงนั้นก็จะเป็นในส่วนของเอ่อเหล็กนะคะ และนี่ค่ะ เอ่อตรงนี้เป็นในส่วนของพัตเตอร์สี่มุมที่จริงสี่มุมเนาะแต่ถ่ายไม่ได้คนยืนอยู่ <laughs> สี่มุมนี่คืออีกด้านหนึ่งสกอตตี้แคมเมรอนคือแบบเยอะมากนะคะ และตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ iron <laughs> มีทั้ง iron สารพัดตั้งแต่เหมือนอย่างที่บอกค่ะ ตั้งแต่รุ่นพระเจ้าเหายังถึงรุ่นปัจจุบัน มีให้เลือกทุกสิ่งอย่าง ถ้าคุณเป็นมือใหม่ที่ยังไม่แน่ว่าจะตีได้หรือไม่ได้อยากจะทดลองมาที่นี่ค่ะ ได้ราคาถูกใจสบายกระเป๋ากลับบ้านไปอย่างแน่นอนค่ะ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ช่วยเขาขายนะไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าเห็นว่ามันน่าจะโอเคสำหรับมือใหม่ที่อยากลองนะคะ
ตอนนี้เราออกมาจาก Club for Cash เรียบร้อยแล้วเนาะ ไม่ได้เอ่อถ่ายให้ดูนิดหน่อยข้างใน แต่ว่าไม่ได้ทำแบบพูดข้างใน เนื่องจากว่าคนเต็มมาก สรุปคืออาถุง Golf อะค่ะ ขายได้แค่ สาม ถุง อีกถุงหนึ่งลืมเปิดดูว่า อีกถุงหนึ่งของ Motor Caddy Waterproof อะเนาะมันมันรอยเราใส่เข้าใส่ออก เอาเข้าเอาออกอะค่ะ มันก็เลยมีรอยขาดเขาก็เลยไม่เอานะคะ ส่วนอีก สาม ถุงก็ขายได้นะคะ แล้วก็คลับทั้งหมดรวมเบ็ดเสร็จคิดเป็นเงินไทย ได้ทั้งหมดอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทค่ะ อ่ะถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe นะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตขับรถกลับบ้านแล้วเดี๋ยววิดีโอหน้าจะมารีวิวมิซูโน่หลังการใช้งานมาแล้วกี่อาทิตย์ก็ว่าไป เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่ามันดียังไงอะไรยังไงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กลับบ้านก่อนเด้อ